Happy Tuesday. Strength and Courage Affirmation. I have the courage to follow my dreams.
ฉันมีความกล้าที่จะทำตามความฝันของฉัน
From ATT and PLP Model.
ประโยชน์ของต้นอ่อนทานตะวันนะคะ 1. เพิ่มแคลเซียมและธาตุเหล็กนะคะ 2. มีสารกาบาช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ เกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ 3. ช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ แล้วก็บำรุงประสาทก็คือมีวิตามิน A บำรุงสายตา วิตามิน B บำรุงประสาท C นะคะบำรุงฟันนะคะ ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน วิตามิน D นะคะบำรุงกระดูก แล้วก็วิตามิน E นะคะบำรุงผิวพรรณและวิตามิน K ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรีบหามาทานนะคะ ดูได้จากลิงก์ใต้ภาพนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ